นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค อ๋อหายหน้าหายตาเลยนะ
โอ้ยหายไปมือเดียวนึง
แต่แล้วหลวงพี่ว่ามันเศร้ากูมือเลยไหม
ป้าดแสดงว่าคิดฮอดคนมีโชคแห้ง
บอกคิดฮอดมันสบายหูนะ
<laughs> โอ้สบายหู แมนบ่ครับ คันสบายหูนี่บ่อยากเห็นขึ้นมาโชคคือโทรหาซั่นน่ะ
โอ้ยโทษแข่งเสนอโทษบอก เงินขึ้นละ
น่ะเห็นว่าคันโทรหานี่แสดงว่าต้องมีที่เด็ดแน่ๆเลยมื้อนี้ผมคิดว่าดินี่
บ่มีโทษซื้อว่าไปใส่มาใส่ก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวด
อ๋อ
ว่ามันบ่สำบายเลยโทษถามมาซื้อนี่ล่ะ
ครับ ครับ แต่ว่ากับบ่ค่อยสำบายอีหลีครับอาจารย์ช่วงนี้
จะเป็นที่อาจารย์เด้อ
เป็น หลายโรคครับ
มันโรคบ่
วันละหลายโรค ไม่เมื่อยจังไรบ่ครับอาจารย์ช่วงนี้ เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจเป็นโรคไอ้นั่นนะแม่ครับอาจารย์น่าเป็นห่วงโรคนี่
โรคซับจาง
แม่นพระอาจารย์คือหูครับ
โอ้ยเบิ่งหน้าตาแล้ว
อาจารย์
คนเฮาส่วนมากก็เป็นโรคนี่แหละ
ต้อง ผมหวัง
แต่บางครั้งพระอาจารย์ก็เป็นเนาะโรคนี่นะ
โรคซับจางบ่ มีความหวังกับพระอาจารย์คักเจดีครับกับปูพุ่มกับปูตะบะขาวคักเจดีงวน
แม่นอยู่บ่ อย่าปาก หวานปานนั้น กันว่าเสียปูพุ่มเสียปูเขากูบ่เห็นมันรวยเสียมันบอกถึงไม่อยู่นี่ คันถามออกย่ามไปว่าถึงว่าอะไรก็ไม่โชคขาดทุนหลวงพี่เย่ยืนบ่
โอ้
ผมพ่อจะได้เปลี่ยนรถหรือจะอยู่น้ำอยู่นี่
จังหวัดรถกัดโอ้ยฝนตกมาจากน้ำหัวเขาได้จังไรโฮง น่องเต็มพื้นอยู่พระอาจารย์
ไปเปลี่ยนงวดนี้
หาหม่องหัวหาจังไดก็หาบ่พอ
ไปเปลี่ยนงวดนี้
เปลี่ยนหยัง
เอาคันนี้มาจอดไว้วัดก็ถวายวัดเอาคันไม้รถ
เปลี่ยนรถนะ แม่นบ่ครับ
งวดนี้แม่น
คนนี้เลยบ่ครับ ป้าพระอาจารย์ก็ส่งมั่นใจครับแต่ครับ
เอ้า
เดี๋ยว อย่าฝ้าวครับลืมเป็นยังไงครับตอนนี้หายดีแล้วยังครับ
โอ้ กระดิกขาได้แล้ว
กระดิกขาได้แล้ว
มันยังขัดอยู่นะแต่ว่ามันยางได้แล้วจริงๆนะ แต่ว่ามันหายไปตั้งแต่100%นะ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้คนมาซอยคนมาหยังเราลุกขึ้นเองได้
ครับ
เพราะว่ามันขัดถึงได้บ่ได้ไปช่วงนี้บ่ได้ไปบิณฑบาตมันขัด
ครับ ยังยาก
ให้มัน กาว่ามัน100%ก็นั่งกี่ไปจริงๆนะ
โอ้จังไดพระอาจารย์ก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยครับขาดบ่ได้เด้ครับ
มันออกทุกมือนี่ นอนอยู่ในกุฏิกับเตะกันเตะนี่อยู่ไหม
โอ้ยใครเพิ่งกับพ่อล่ะครับสันติซ้ำนั่นพระอาจารย์ต้องนี่ครับจ็อกกิ้งอ้อมโบสถ์นี่ครับ
โอ้เสียแรงมันไปเสาจนมันแรงเป็นมวยเด้อ
<laughs> จ็อกกิ้งอ้อมโบสถ์
เออ
อ้อมลานวัดนี่
พระอาจารย์เฮ็ดได้แต่ว่าคนมีโชคต้องมาผ้าแลน ผ้าจ็อกกิ้งเออไม่แน่นอน
โอ้ยคนมีโชคไป ตัดหญ้าแบกหามหญ้าก็ออกกำลังกายพอแห้งแล้วครับ <laughs> มาแลนอีกคือสิบ่ไหวแต่ว่าก็ถือว่า ประมาณ 95% แล้วนะครับเนาะใกล้จะปกติแล้ว
เออ ตั้งแต่เต็มร้อยแล้ว
ครับพระอาจารย์ต้องพยายามลดน้ำหนักให้ได้ครับจาก100กิโลนี่ต้องเหลือสักประมาณ 60 100กว่าเลยเหรอครับ
ไปว่า100 กิโลเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่หุ่นจังสิไปฮอดร้อย
เอ้า ผมหามมือนั่นคือหนักคักเทศนะ
หนักมันยัง81
81โอ
น้ำหนัก้
บุ้ยมือนั่นเนาะกับพระอาจารย์ปริศนาขนาดมิตรภูสันๆเนาะยัง
บ่ปวดสันเนาะแต่ปริศนาก็สั่นตัว
เกือบ <laughs> ยังเกือบไอ้ ยกพระอาจารย์มาขึ้นอยู่
81 กิโล
81
แสดงว่าน้ำหนักเพิ่มดินี่
ครับ
แต่ช่วงนั้นสั่งมันจะได้อยู่มัน78นี่แหละ
ครับ
75 78อยู่เรื่องนี้แหละ
ครับ
บัดนี้มันสั่งเมื่อวานนี่แหละพวกอันอสม.เพิ่นมา วัดความดันมาหยังนะเมื่อวาน มาอยู่วัดนี่แหละมาวัดความดันมาวัดน้ำหนักที่นี่แหละ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ ปกติ75 78ตอนนี้81อันนี้2ตัวล่างบ่ครับนี่ให้จังไหน
น้ำหนัก ที่ไปตีได้สองตัวล่างสองตัวเริ่มอยู่หั่น
น้ำหนักบ่ครับ เอา
เพราะว่าเพิ่นว่า
เจ็ด
อสม.เพิ่นมาวันตรวจเมื่อวานมาตรวจความดันพร้อมมันน่ะ
ครับ ครับผม
ความดันก็ปกติเบาหวานยังบ่มีหรอก นะ
เอาก็คือสรุปนะครับเนาะ75 78และ81บ่แม่น2ตัวล่างนะครับพระอาจารย์บอกน้ำหนักซื่อๆครับเพราะฉะนั้นบ่ต้องจับครับผม
น้ำหนัก
<laughs> เอาพระอาจารย์
ว่า
คิดโทรหานี่แสดงว่ามีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้า
เป็นโรค ก็เลยโทรหา
อ๋อ
<laughs>
สามมือเลยครับอาจารย์ตั้งแต่บ่ได้ไอ้นี่พระอาจารย์ต้องมีบังล่ะปูต้องมาย่ำมาเน้นบังที่เดี๋ยวนี้ครับคิดว่า
เอา มันมาเน้นหยังเพิ่นมาเน้นหยัง ที่จุงแต่ว่าเพิ่นมาเน้น ก็เอาซะเขามีโจทย์จัดการเองรถสนะ
ก็ท่าน
กันสิ กันสิจักมือเพิ่นมาเน้นนั่น
<laughs> เอาจากแล้วแต่พระอาจารย์โทรหาปกติน่ะจะยังมีความเคลื่อนไหวแล้ว
มันก็มีจักหน่อยอยู่นะเดี๋ยวจะว่าฟังเด้อ
น่ะเห็นบ่ ครับ
อันนี้แค่ความฝันเด้อจักฝัน หลับหลับตื่นตื่นคือคล้ายๆกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ตั้งสิมันความจริงตั้งสิบ่มันความจริงนี่แหละ
ครับ
บ่น่ะได้ยินแต่เสียงเนี่ย เพิ่นมากระซิบใส่หูซื่อ
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขดิ แต่มันมาบอกว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อ
อย่าลืมตัวเก่า
ซ้ำนี่ล่ะ บาดนี้ไปแต่ผมก็เลยว่าตัวเก่าเลย มันนั่งพิจารณาตัวเก่ามันก็จะตัวเก่ามันก็หลายตัวนี่กันว่าตัวเก่ามันบ่ล่ะ มันจะว่าเรื่องตัวเก่าของงวดที่แล้วเด้อบ่
มองในสองอย่างตัวเก่าของงวดที่แล้วที่ปูมาให้ไว้กับตัวเก่าที่ออกงวดที่แล้ว ครับถ้าตัวเก่าที่ออกงวดที่แล้วนี่ก็คือ
72
872กับ30
มันสิออกซ้อนกันสามงวดเลยเนาะมันบ่ คันออกมาจาก
โอ้ถ้าออก72 3งวดติดนี่ โอ้
แต่ว่านี่บ่ฮู้จักว่าตัวไหนแต่เพิ่นว่าจะลืมตัวเก่าเด้อ
อย่าลืมตัวเก่า
แต่ว่าบัดนี้คิดว่าพิจารณาแล้ว ถ้าว่าจะลืม เลขงวดเก่างวดบางหนึ่งหั่นมันก็จะมีแค่สองตัวบ่
มีสองหางครับ
มี219กับ
กับ137 ตัวเลขที่ปูให้ไว้
นั่น ถ้ามันปูกับอันปลาขาวได้มาซ้ำนี่
ครับ
อันนี้จำมันจำเสียงที่กันจำเสียงบ่ได้นี่แหละจำเสียงเพิ่นน่ะ
ครับเอาเดี๋ยวเอาเลขตัวเก่าให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อนครับผม อันนี้คือ
นี่คือความฝันนี่สิหรอกคือนั่นคือเราบ่ได้บ้านนั่นหรอก
ครับ เป็นความฝันเด้อครับ ถ้าตัวเก่านี่ถ้าจะหมายถึงตัวเลขที่ปูให้ไว้ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขตัวเก่าจะมีอยู่2ตัว เด่นๆก็คือ219นี่ล่ะ219ที่ปูเพิ่นให้ไว้กับ137นะครับกับ137แต่ว่าตัวเลขโค้งสุดท้ายเนี่ย119นี่
มันน่ะว่าแม่น
บ่น่าแม่นตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นที่เฮาแปล แต่ว่าตัวนี้ที่ปูเพิ่นให้เลย มี137กับ137กับ219นี่คือเลขตัวเก่า นะครับถ้าหมายถึงว่าเลขตัวเก่านี่
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วที่ปูพุ่มกับปูตาปะขาวมาให้ไว้
เพราะว่างวดนั้นมันเข้าสามมันบ่เข้าสามตัวตรงมันบ่
นะครับ ครับแต่ว่าพระอาจารย์ถ้าพูดถึงนี่ พระอาจารย์เบิ่งอันนี้ เลขปูตาปะขาวที่ปูตาปะขาวเคยให้ไว้ครับ มันออกทุกงวด ตั้งแต่16เดือน4นี่ เพื่อนให้860มันออก06เพื่อนให้685มันออก65เพื่อนให้909มันออก99เพื่อนให้872มันออก72ล่าสุดงวดที่1,500ปูตาปะขาวให้137แต่ว่ามันบ่ออก เอาเลขตัวนี้มาออก3ตัวตรง หรือว่าจะเป็นตัวเก่าแบบนี้บ่
แต่ซ้ำนั่นจังซี่แหละเพิ่นบ่ได้บอกตูเป็นตูเป็นตูมา
ครับเพิ่นบอกแต่ว่าอย่าลืมตัวเก่า
เท่านั้นล่ะ
เอาอันนี้ก็คือตัวเก่าเนาะครับตัวเก่านี่ก็ จะหมายถึง คิดว่าถ้า ไม่ใช่ เลขที่เพิ่นให้ไว้ งวดที่ผ่านมา ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่มันออก งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า อันนี้ก็ คิดว่าเป็นอันนี้เนาะ <laughs> มีจะได้เนาะ
คิดนั่นแหละ แล้วคิดว่าไงบ่เฮาบ่รู้จักอีหลี
ครับ เอาเดี๋ยวผมเขียนใส่หนีไว้ตัวเก่า งวดที่แล้ว ตัวเก่างวดที่แล้ว
เพราะว่าสองเก่ามันก็ติดกับตัวไม้ของปูพุ่งอยู่มันบ่ว่านี่
2กับ29แม่นครับติด29ติด
ขั้นมันสองเก่าติดนี่ตรงที่อันพระอาจารย์คิดว่านี่ตัวนี้ตัวนี้ พระอาจารย์คิดว่า137นี่
คิดว่า137มันบ่ครับ
เขียนตัวเดียวรถ
อย่าลืมตัวเก่า
เพราะว่าสองเก่าไม่เอาอยู่ในหัน
อย่าลืมตัวเก่า
เนี่ยเพิ่นบอกซ้ำนี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่บอกตัวเลขแต่ว่าบอกเฮามา คิดสันนิษฐานเอา ก็จะได้คิดว่าเป็นนานที่เป็น317เพราะว่าสองเก่า มันมีแล้วจริงๆนะ
เอานี่ อาจารย์เขียนไว้โลดครับไอ้เว็บซีเพิ่นเบิ่งโลด
เพิ่นเดียวตัวเก่างวดวงนึงมาออกตามตัวตรงดีบ่
เดี๋ยวนะครับ ครับ ไปเบิ่งชัดๆ เอากะสรุปรถแล้วครับอาจารย์เนาะ
มันก็เท่านั้นแหล้วมันเพิ่นของเพิ่นเว้าซ้ำนี่เนาะ
ครับ
มันบ่ได้เว้าหลายเนาะ
ล่าสุดฝันล่าสุด เมื่อคืนว่านนี่บ่ครับ
มันจักมันฝันมันคือจังเครื่องรับเครื่องตื่นนี่
อ๋อครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็มีเสียงกระซิบมานะครับเมื่อคืนวันพระมันบ่ครับ
เมื่อวาน นี้มันเลยขึ้นเนี่ยเมื่อคืนนี่ละ
เมื่อคืน
วันพระ
นะครับ ก่อนหน้านั้นปู่ตาปะขาวให้ไว้ก่อนมาเขียนใส่หมองเกาปู่ตาปะขาวนะครับก็คือเขียนไว้ตรงประตูกุฏิครับ บานกระจกอะครับ926นะครับ926ปู่ตาปะขาวมาก่อนเลยตั้งแต่ตองวดพระอาจารย์จับให้29นะครับพระอาจารย์จับให้29บานี้ปู่ผู้มา ขึ้นแรกบอกว่า เลขยุรถ เลขยุรถก็เลยเขียนทะเบียนรถไว้ก่อนครับขึ้นแรกเพิ่นบอกว่าเลขยุรถนั่นล่ะว่าซั่นไปเบิ่งเอายุรถเพิ่นว่าจังซั่น ก็เลยเขียนทะเบียนรถไว้3256นะครับแต่ว่าคืนต่อมาครับ คืนต่อมา พระอาจารย์เห็นปูย่างไปได้ทางกุฏิแล้วก็ไปผ่านออกไปแต่ว่าบัดนี้พอมาเบิ่งอยู่รถครับเห็นตัวเลข แดงจึงครึ่งอยู่3ตัวคือ907นะครับก็เลย ขีดขาทิ้งเลยทะเบียนรถก็เลยจับเป็น907แล้วก็2ตัวจับ07นะครับนั่นคือก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับ อาจารย์ไข่ครึ่งหลับครึ่งตื่น นะครับ สิว่าหลับกับบ่หลับสิว่า ตื่นอยู่กับบ่ตื่นกำลังสลึมสลือนะครับเสียงกระซิบมาบอกว่าอย่าลืมโตเก่า อย่าลืมโตเก่า
ตัวเก่าจะเป็นตัวไหน
ครับตัวเก่าก็บ่แน่ใจว่าเป็นตัวเก่าที่ปูให้ไว้งวดที่แล้วบ่ถ้าเป็นตัวเก่าที่ปูให้ไว้งวดที่ผ่านมาปูตาปะขาวให้ไว้137นะครับ ปูภูมิให้ไว้219นะครับ แต่ว่าถ้ามองเลขของปูตาปะขาว จากที่เพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้ไว้นี่มันจะออกทุกงวดนะครับออกทุกงวดออกทุกงวด งวดนี้ออก2รอบนะครับรอบแรกออก7ออก272ตรงงวดออก72บาทนี้งวด ล่าสุดวงหนึ่งปูให้137บ่ออกแต่เอา872มาออก3ตัวตรงๆเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นตัวนี้ที่ยังไม่ออกนะครับแล้วจะมาออกงวดนี้ นะครับเป็นไปได้บ่นี่ก็ล่องซอยกันพิจารณาเบิ่งครับผมโอ้คลิปนี้นี่ มีต้องให้ต้องใส่ วิจารณญาณจักกันหน่อย <laughs> ให้ใส่ความคิดจักหน่อยว่าโตเก่าหมายถึงอันใดนะครับแต่ว่าอีกถ้ามองอีกแง่หนึ่งโตเก่าเนี่ย โตเก่าที่มันออกงวดที่ผ่านมามันออก872กับ30นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเก่าตัวนั้นกะบ่ฮู้คือกันนะครับอันนี้ก็ลองคิดเอาเองครับผม ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูก
<laughs>
มันเป็นที่ใด
วันนี้วันที่27แล้วนี่ครับ27 28 29 30 31อีก 4มื้อครับเลขออกวันที่1วันที่31บ่มีเนาะต้องเป็นวันที่1
แม่น
27 28 29
รอบวันที่30ตัวมันสิมาแน่ๆที่ว่าเรื่องตัวเก่ามันจะเป็นตัวไหนแต่คันเพิ่นมาบอกแล้วแต่เพิ่นบ่มาบอกคือจบตัว
ครับ ถ้าปูมาบอกคือจบให้คิดเอา
คิดเอาเพราะว่าพระอาจารย์ก็บ่ฮู้เด้
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าวันที่30ปูมาบอกว่าเป็นตัวไหนก็จังค่อยว่ากันเอาบาทนี้โอ้เด็ดเด็ดเด็ดคลิปนี้ เด็ดแต่ว่าคิดบ่ออก <laughs> ออก
อันนี้ก็เว้าตามที่นี่มากนี่มากนะ
ครับ บอกคุณฟัง
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเป็นตัวยังตัวไหนนอกเนาะ
ครับเพื่อนให้เป็นปริศนา
ก็เลยเว้า ก็เลยวางกันใจกันเลยนะ
ครับ ปู่ให้เป็นปริศนาบอกว่าอย่าลืมโตเกาครับผมเกาใดกะ บ่ฮู้คือกันนะครับ
ถ้าเก่าใดนี่กันเขาก็ถ้าเขาพิจารณานี่มันก็ไม่ตกเก่างวดที่แล้ว ที่เพิ่นให้ไว้
ครับ
ถ้ามันเขาคิดนะ
ครับ
นั่นแหละแต่ว่า
ถ้าพระอาจารย์คิด
แต่ว่าอาจารย์คิดนะ
ครับ
แต่ก็จะว่าคิดแต่ของผู้พูดนี่เลย ถ้ามันพระอาจารย์คิดนี่
ครับ
อาจารย์คิดไปใส่ตัวเดียวของผู้ที่ปะขาวเลยผู้ปะขาวเลย
โอ้ห้องปูปลาขาวเลย
คือ137
คือ137เลย พระอาจารย์ที่คิดใส่137อ๋อพระอาจารย์ที่ว่าเสียงนี่บ่เป็นเสียงปูพุ่ม แต่ว่าเป็นเสียงปูตะปะขาวหรือเปล่าบ่ฮู้เพราะว่าปูตะปะขาว
บ่ได้ยินเสียงผู้ปะขาวเลย
บ่เคยได้ยินจากเทื่อ อ๋อ ไม่ใช่เสียงปู่ภูมิแต่ว่าเป็นเสียงของ ปูตะปะขาวหรือเปล่าบ่ฮู้เพราะว่าปูตะปะขาวบ่เคยมาพูดคุยสนทนาจักเทื่อเพิ่นมีแต่มาเขียนเลขใส่ประตู
น่าจะไปรถ
ให้ว่า1 2 3 4 5 6งวดที่ผ่านมานี่มาเขียนไว้หม่องเดียวเลย บ่ได้ไปเขียนหม่องอื่นพร้อมบ่ได้ไปเขียนใส่รถใส่มาเขียนตะประตูกุฏิอย่างเดียว นะครับ6งวดแล้วตั้งแต่ปูตะปะขาวมาเขียนนี่ นะครับ เอากะโอ้ ชัดเจนแต่ก็ไม่ชัดแจ้ง
มันจะบ่ฮู้นะพระอาจารย์ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับผม เอาโอเคครับอาจารย์
แต่ว่ารอเบิ่งว่าเพิ่นสิมา
ครับผม
เพิ่นสิมาบอกอีกบ่เสียงเก่านี่
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ นะครับ
ถ้าเพิ่นบ่มาเสียงเก่าบ่มาใจหูอีกคือว่า พิจารณาเองก็
ครับ
พระอาจารย์ก็บ่ฮู้กัน
ครับ
นะ
ต้องให้ปูมาบอกค่อยสิฮู้
แม่น
นะครับ แต่ว่าถ้าให้พระอาจารย์คิดพระอาจารย์คิดว่า137
แม่นเพราะว่า มันบ่เป็นเสียงผู้พุ่ม
ครับ
ถ้าบ่เป็นเสียงผู้พุ่มก็สิมีผู้เดียวต้องบัดที่มาบอกอยู่นี่
ครับ
ไปมีผู้บักขาวกับผู้พุ่มเพิ่นก็ผู้พุ่มมันเพิ่นมาด่าพ่อมาหาแก
ครับ
จริงๆนะ ผู้พุ่มบ่แม่นเสียงบ่แม่น
ครับ
137เพิ่นพระอาจารย์คิดว่า
ครับ
อันนี้คิดซื่อเด้อ
ครับ
ว่ามันบอกไปให้ไปนั่นดิคิดซื่อ
ครับ อ่ะโอเคครับพระอาจารย์ตอนนี้ก็
โอ้กันได้แล้วโอเคครับอาจารย์เลิศกันได้ปั๊บกันได้เว้ย
เตรียมตัดสินี้อย่างเดียวที่ผ่านตัวเลข ความฝันก็ได้แล้วเนาะ
มารอดหมดมาดึงไว้4 ชั่วโมงนี่นะ แค่นี้ตีขี้ไปใจอยากได้ก็ถ่าไม่ได้ก็บ่ต้องถ่าอยู่ว่ากัน
เอา ได้แล้วก็ทีนี้อย่างเดียวครับ
อันนี้ก็มีเท่านั้นนะ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
ก็รอ เบิ่งมือนั่นน่ะ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเจริญพร
ครับ